สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร อินทรีย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ พายุวิภามาทั้งวันเลยนะครับ ไม่ได้ไปไหนกันเลย ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่ผมจะพามา ดู สูตร อาหารไก่นะครับ เป็น สูตรอาหารแบบบ้านๆนะครับ เป็นการใช้เศษอาหาร นี่ครับ เศษอาหาร ที่เรากินเหลือนะครับ ผมก็จะนำมาต้มฆ่าเชื้อโรคก่อนนะครับ เพราะว่า 2 วันผมจะต้มครั้งหนึ่งนะครับ เศษอาหารที่ได้มาก็สะสม ที่บ้านผมแล้วก็บ้าน น้ากับบ้าน ยายอีกหลังหนึ่งครับ 3 หลังคานะครับ รวบรวมมาก็มาต้ม ก็มีบูดบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ต้มฆ่าเชื้อโรค เศษอาหารในครัวเรือนนะครับ เป็นเศษผักเศษ ที่เราทำกับข้าวนะครับ หรือว่ากับข้าวที่เหลือข้าวที่เหลือนะครับ แล้วก็เทรวมกันมา ต้มนะครับ ก็ต้มครั้งหนึ่งก็ให้ ตอนเช้านะครับ ให้มื้อเช้า แบ่งครึ่งนะครับ หม้อนึงก็จะได้ 2 มื้อนะครับ 2 วันนะครับ เมื่อเราต้มเสร็จแล้วเราก็จะมา ผสมกับ รำข้าวนะครับ รำข้าวที่เราไปสีข้าวมา เป็นรำละเอียดนะครับ ผสมให้กินมื้อเช้า 1 มื้อ ส่วนมื้อเย็น เราจะเป็นข้าวเปลือกนะครับ พอดีที่บ้านก็ทำนาด้วยนะครับ ข้าวเปลือก ก็ให้ ไก่กินขายก็ราคาไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ถึง10 บาทครับ เป็นข้าวเหนียว ไก่ที่เราเลี้ยงอยู่ก็มี ไก่บ้านครับ ไก่บ้านพันธุ์พื้นเมือง ก็เลี้ยงลูกอยู่3 ตัวนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ไข่ไม่ค่อยฟัก ไข่มาประมาณ10ใบก็ฟักมา3ตัวนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นไก่ไข่นะครับ นั้นแม่ไก่กำลังฟักไข่อยู่ เป็นพันธุ์โร้ดไอแลนด์เรดนะครับ ซึ่งเรา ซื้อไข่มาฟักนะครับ ฟักเสร็จแล้วเราก็เลี้ยงโตมาเราก็ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ มีอยู่3ตัวเป็นตัวผู้1ตัว ตัวเมีย2ตัวนะครับ ก็เช่นกันนะครับฤดูฝน ไก่ก็ ฟัก ได้น้อยนะครับ ชุดที่ผ่านมาก็ฟักได้3ตัว นี่ครับลูกไก่ที่ฟักมาได้ ก็เหลือแค่2ตัวนะครับ ตายไป1ตัว ส่วนในกรงใหญ่นี้จะเป็น พันธุ์ไฮบริดนะครับ ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ดูนะครับผมก็จะเล่าในคลิปนี้อีกทีนึงนะครับ ไก่พันธุ์ไฮบริด ชุดนี้เป็นชุดที่2แล้วนะครับที่ผมเลี้ยง คือซื้อมาตั้งแต่ที่เป็น ลูกเจี๊ยบนะครับ ส่งมา ทางขนส่ง ชุดแรกผมสั่งมาน่าจะประมาณ30ตัว ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เหลืออยู่20กว่าตัวนะครับตอนนี้ก็หมดรุ่นไปแล้วนะครับรุ่นนั้น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2รุ่นที่2นี้ซื้อมา60นะครับตอนนี้เหลือประมาณ50กว่านะครับ50กว่าตัว ก็ออกไข่ ก็พอได้กินนะครับ คือเราเลี้ยงแบบ กึ่งปล่อยนะครับก็คือเลี้ยงในกรงแบบนี้นะครับมีพื้นที่ให้เขาหากิน ตอนเช้าก็ให้อาหาร เศษอาหารผสมกับรำข้าวนะครับ ตอนเย็นก็จะให้เป็นข้าวเปลือก กลางวันก็จะมี แหนแดง เป็นอาหารเสริมนะครับกับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ นี่ครับบ่อแหนแดง เลี้ยงไว้4บ่อนะครับ สำหรับเป็นอาหารเสริมให้ไก่ เราจะต้มจนเดือดนะครับ ก็เป็นสวนครัวหลังบ้านนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ ตรงโน้นเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ที่ เราปลูกไว้ให้เป็นอาหารเสริมให้ไก่นะครับ นี่ก็เป็น ไข่ไก่ที่เราเก็บมาได้นะครับ วันหนึ่งก็ประมาณ20กว่าใบ สีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะเราเลี้ยงแบบ อินทรีย์ปลอดสารนะครับ เราไม่ได้ให้ หัวอาหาร ก็มีลูก ไม่ใช่ลูก มีฟองที่ใหญ่แล้วก็ฟองเล็ก เราก็จะคัด ฟองที่พอดีพอดีนะครับ ขายในชุมชนนะครับ ขายในราคาไม่แพงครับ แผงละ120 บาท ก็ มีคนมาสั่งจองไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นไข่ปลอดสารนะครับ ไม่มียาปฏิชีวนะ คือเราเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆมานะครับ ไม่ได้ฉีดยาปฏิชีวนะเลยนะครับ เราจะเลี้ยงด้วยน้ำหมักสมุนไพรด้วยให้เป็น ภูมิต้านทานนะครับ สูตรน้ำหมักสมุนไพรก็จะมี ฟ้าทะลายโจร มีบอระเพ็ด มีขมิ้นชัน แล้วก็ มีตะไคร้ด้วยนะครับ มีหลายๆอย่างครับ เราผสมกันเข้าไป นี่ก็เป็นถังที่เรา เอาไปไว้ที่บ้านญาตินะครับ แล้วก็ เอาถังไปเปลี่ยนมา เพื่อที่จะให้เขา ใส่เศษอาหารให้เรานะครับ 2 วันเราก็ไปเอามา ต้มทีหนึ่งครับ บรรยากาศก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ วันนี้สำหรับการก่อไฟ ฝนตก ต้องกางร่มให้นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ การเกษตร สไตล์ของ Khanchai Farm นะครับ ก็ฝาก ติดตามช่องของเราให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ฝาก กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แชร์ข้อมูลประสบการณ์ แล้วก็มี คลิปแนววิชาการนะครับที่ใช้ AI ทำนะครับ ก็ติดตาม กันได้นะครับ คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ